แต่ว่ากินอาหารบางกินรสชาติบ้านเฮาเลย
งานตัวนี้ของเวียดนามส่งเวียดนามใช่ เวียดนามครับอืมอืมอืม เดจินี่ เอส เอ็ม ซี หนึ่งหนึ่งแปด เอส ห้า ใช่ครับส่งเวียดนามทั้งหมดทั้งหมดครับ ไม่ไม่ไม่แมทเย็บที่เวียดนามครับ
จึงคนเขากลุ่ม
อืม
คนซื้อไหมพี่นิวตอนเนี้ย
มีครับสักครู่
น้องคนซื้อเขามาอยู่พี่น้อง
เวียดนามเป็นแมทเวียดนามทั้งหมดเลย เอส เอ็ม ซี ครับผม
เข้ากลุ่มลำดับที่สามสิบโอ้ยให้ได้บุญหลายๆด้วยครับ
ครับผม มันเป็นซอมันเป็นเหมือน เออ ใช่ใช่ครับ เออที่มันเป็นผ้านิ่มๆเขาเรียกอะไรวะซอ เอ่อเอ่อ อะไรซอฟอะที่มันคล้ายๆของ ซอฟเซ็ตอะ เออ ใช่
ผมว่าผมเบาถืออยู่เด้ บอยว่าบอยเบาถือเลยทุกอย่างเบาตามความจริงเลยแล้วชีวิตจริงที่มันเป็น
มีครับมีคนเข้ากลุ่มอยู่
พี่อันปักบอกว่าแวะไหนก็กลับมากลับมาครับพี่อันปัก
แป๊บนึงครับ
ผมก็เป็นคนบ้านๆคันสิมาหาความรอได้ตลอดนี่ หาบ่ได้จากผมแต่ว่าผมก็รอเป็นยามอยู่ รอเป็นบางบาทบางช่วงบางสถานการณ์ บางสถานการณ์ก็ว่ามันจะของคักอยู่เด้แต่ว่าสัตว์ในชีวิตจริงก็จั่งซี้ล่ะ ก็เว้าบ้านๆ ภาษาบ้านๆเฮา ไม่เหมือนแม่
แม่กินอันนี้
นี่แต่แนวเป็นตาแซ่บ
กินปิ้งไก่ไหม
อืมนี่เลย ข้อหมูย่างชีวิต
ร้อน
แวะใส่กับมาคือเขาหั่นล่ะ มันได้ร่วมกันแล้ว ดูใจเกินร้อยตั้งแต่ปีห้าหก ไม่ดูวงอื่นโอ้ยขอบคุณครับ พิธีรีการเนี่ยแบบไปเจอทุกคนแบบง่ายๆถ่ายรูปเข้าถึงเจอกันคุยกันแล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อคนนี้เจ้าของเฟซชื่อนั้นชื่อนี้อะไรประมาณนี้ หลับดอกยา ตอนนี้ในกลุ่มประมาณสามพันกว่านี่แหละครับ สามพันเอ็ดสามพันสองนี่มั้งแม่นบอก พี่หมูฟ้า เอื่อยผมดินี่ ผมหูเลี้ยวตาเลี้ยวเด้พี่หมูฟ้า น้องบอยจำเก่งมากๆใช่ครับ กินอหย่างแสบอันใดก็บ่มมปลาแดก เอาเนี่ย แสบ
ปลาแดกมันก็อิ่มดนเนาะ
เฮ็ดแนวกินพิถีพิถันไง ไปเปิดเครื่องเสียงใหญ่ใส่ กัน เสียงเบาก็เป็นตะเลียตวนแต่บอยเจ้าสัวครับมันเป็นจังซี่ครับเป็นเป็นเรื่องปกติเลยบางปียากกว่านี้ผมยังมีความรู้สึกว่าปีนี้ผ่อนคลายได้นี่ เพราะว่าทีมอาจารย์นักดนตรีก็ ทำการบ้านมาดีครับทุ่มเทกับการซ้อมหางเครื่องครูฝึกก็จัดการจัดเวลาได้ดีครับ ทุกอย่างแล้วเกินแล้วก่อนกำหนด ฮะหมอลำกะขนาดปีนี้มาซ้อมหน่อยเด้หมอลำเพิ่งนัดกันบางช่วงปลายเดือน นะครับแต่ก็ได้สองเรื่องนะครับได้สองเรื่องไปฝากไปตอนพี่น้อง นะครับก็ถือว่าดีอยู่แต่ละปีต้องล่ำเอาเอาสองเรื่องไปล่ำเพราะว่ามันงานบางจังหวัดมันอยู่สถานที่ไกลกันทั้งสี่เขาก็สิได้เปลี่ยนการแสดงเปลี่ยนเรื่องล่ำไปไปให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องฟัง นะครับก็น่าสนใจทั้งสองเรื่องครับที่สำคัญงานโชว์พี่น้องผมอยากให้พี่น้องเบิ่งอยากให้พี่น้องเห็น เอาให้เห็นในนี่จังหน่อยเบิ่งแต่ชุดที่โปรโมทออกไปโหลด จากมือนี้เป็นต้นไปฮอนมือเปิดวงอ่ะสิปล่อยค่อยๆปล่อยชุดปล่อยงานชุดออกไป นะมือละสองสามเซต ถ้ากดไลค์กดแชร์ผู้ใดกดไลค์ท่านกับท่านบ่ท่านกับบ่ท่าน ของผมนี่ถึง เฟซส่วนตัวนี่ผมมูลเอเล่เลยจักสิขายอย่างก่อน ถึงสิขายกาแฟคาเฟ่อาหารถึงสิขายห้องพักโรงแรมถึงสิขาย อีหยังก่อนล่ะ ทั้งสิขายอ่า ปุริสายบอดแค่ ทั้งสิขายบัตรกลุ่มปิด พี่น้องเบิ่งติล่ะ ว้าว อืม บ่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลย นี่ แดนเซอร์เยอะมากครับ แดนเซอร์ล้นเวทีเลยแล้วงานโชว์แต่ละโชว์ โชว์สนุกก็มี โชว์มีคุณค่าก็มี โชว์อลังการก็มีวัฒนธรรมก็ไม่แผ่ว ครับ แลกกับร้อยห้าสิบเจ็ดบาทของพี่ของน้อง มันนี่ เริ่มปล่อยของเสร็จผู้ชายละบาดนี้ เป็นได ไปแชร์เด้อนี่ทั้งเพจบอยสิริชัย อืม บอสเป็นคนเก่งแห่งใจเกินร้อยโอ้มันมันบ่แม่นเก่งบ่เก่งดอกครับพี่น้องทุกๆอย่างเฮ็ดเพื่อมันเป็นอาชีพมันเป็นวิชาชีพเฮาเนาะก็ต้องเต็มที่กับมันต้องเต็มที่กับอาชีพ พยายามที่จะ รักษาสิ่งที่เฮาสร้างขึ้นมาน่ะ มันก็บ่ได้เฮ็ดได้ง่ายๆเนาะ แต่ก็บ่คิดว่าสิบืนได้มาฮอดเก้าปีสิบปีบัดนี้ นะครับก็ญ้อน พี่น้องเฮาให้โอกาส เมตตาสงสารในการสนับสนุนอันนี้เจ้าภาพก็ยังจ้างล่วงหน้าไว้ต่อเนื่องปีเจ็ดสิบนี่ก็ เจ็ดสิบแปดสิบกว่าคิวแล้วที่เขามาล่อไว้ นะครับอันนี้คือเป็น หัวใจหลักเลยนั่นก็คืองานเพราะว่ามีงานก็จังสิมีเงินมีเงินมันก็จังสิเลี้ยงลูกน้องเขาก็จังสิพ่ออยากพ่อกินเนาะฉะนั้นอันพี่น้องผู้ใดฮักใจกันร้อยนี่มีการมีงานนี่บ่ทิ่มกันเด้ต้องเอิ้นหาเอิ้นก่อน นะครับ